สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแอดมินก็มีแนวทางตำลาวของแอดไต้ฟ้ามาฝากทุกท่านเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะก็ขออธิบายตรงนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าก็จะมีบางท่านนะคะที่กดเข้าไปดูโพสต์ไม่เป็นนะคะ เวลาที่แอดมินโพสต์เป็นรูปภาพแนวทางต่างๆ มันจะไม่แจ้งเตือนนะคะ ก็จะทำให้พลาดการรับชมตรงนี้ได้ค่ะ ดังนั้นนะคะวันนี้แอดมินก็จะมาบอกวิธีนะคะว่าจะดูโพสต์เพื่อจะได้ไม่พลาดได้อย่างไรนะคะ ให้ทำตามนี้นะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ให้กดเข้าไปที่หน้าช่องนะคะ หน้าช่องเลขนาคาแปดเก้านะคะ ก็จะเห็นภาพแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้กดคำว่าชุมชนจะอยู่ตรงแถบเล็กๆตรงนี้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ให้เลื่อนขึ้นดูนะคะ ก็จะเห็นเป็นรูปภาพเป็นแนวทางโพสต์ของอาจารย์แล้วก็สำนักต่างๆนะคะ แอดมินก็จะเอามาโพสต์ไว้ตรงนี้ค่ะ หวังว่าทุกท่านจะเข้าใจนะคะ ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ เอาละค่ะ เราจะกลับเข้ามาสู่แนวทางลาวพัฒนาของแอดไต้ฟ้ากันต่อเลยนะคะ งวดวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ ให้เด่นสองมานะคะ แล้วก็เจาะตัวเจาะกันสองเจ็ดนะคะ ก็มาล่างเต็มๆเลยนะคะ หลายๆคนก็คงจะได้ยิ้มแก้มปรินะคะ เพราะว่าเข้าต่อกันมาหลายงวดแล้วนะคะ และของงวดวันที่ ยี่สิบห้า เดือน เก้า พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ลาวพัฒนา วันพุธนี้นะคะ แอดไต้ฟ้าก็ให้มาแล้วนะคะ งวดนี้จะเป็นเด่นห้านะคะ ฟันที่ห้าค่ะ ตัวเจาะนะคะ ก็คือ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าเจ็ด แล้วก็ ห้าเก้า ค่ะ ทางแอดไต้ฟ้านะคะ ก็ไม่ได้ย้ำว่าขึ้นบนหรือลงล่างเป็นหลักนะคะ เพราะว่าให้มาแบบนี้ก็คือไปได้ทั้งล่างทั้งบนเลยนะคะ ถ้าใครชอบตัวไหนก็เจาะเน้นตัวนั้นได้เลยนะคะ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าเจ็ด หรือว่า ห้าเก้า ค่ะ แอดไต้ฟ้าก็ได้บอกไว้ด้วยนะคะว่าใครได้ก็ยินดีหลุดก็ขอโทษ เงินในกระเป๋าของท่านขออย่างเดียวอย่าเอาไปดราม่าก็พอ แนวทางก็ได้มาฟรีๆให้ฟรี ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ